สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านค่ะพบกับดิฉันนะคะในรายการล้อมรั้ววิทยาลัยชุมชนนราธิวาสค่ะ วันนี้นะคะเราจะไปกันที่หมู่บ้านตะปังนะคะ เราจะไปนี่เลยค่ะ ไปดูการทำการลงพื้นที่ในการทำโครงการปลูกผักปลอดสารพิษนะคะ ในเศรษฐกิจพอเพียงค่ะเพราะบรรยากาศจะเป็นยังไงบ้างต้องติดตามชมกันค่ะ
Your online friend, pick up the phone and ring, ring, call 'em up, tell 'em about the new trends. Your online friend, pick up the phone and ring, ring, call 'em up, tell 'em about the new trends.
สวัสดีครับ วันนี้นะครับเรามาทำโครงการส่งเสริมการปลูกผักปลอดสารพิษตามแนวปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงนะครับ วันนี้นะครับมีหมู่สี่บ้านทุ่งฝ้าย และหมู่สามบ้านโคกงูนะครับ เข้าร่วมฟังบรรยายพิเศษการให้ความรู้นะครับ ของปราชญ์ชาวบ้าน ซึ่งปราชญ์ชาวบ้านเนี่ย เป็นบุคคลที่ชาวบ้าน ให้การยอมรับแล้วก็ให้การเชื่อมั่นในการ ที่เขามีความรู้เกี่ยวกับเรื่องเกษตรนะครับ ซึ่งวันนี้มารับความรู้เกี่ยวกับเรื่องการใช้ปุ๋ยอินทรีย์คุณภาพสูง และการใช้หัวเชื้อ จุลินทรีย์ชีวภาพนะครับ ซึ่งวันนี้เนี่ย จะมีความรู้เราจะได้รับความรู้อะไรบ้างนะครับ แล้วเราจะเอาความรู้ตรงนี้ไปขยายผลยังไงบ้าง ก่อนที่เราจะไปสัมภาษณ์พูดคุยกับเขานะครับ เราไปดูบรรยากาศภายในศูนย์ถ่ายทอดเทคโนโลยีการพัฒนาที่ดินก่อนนะครับ ว่าเป็นยังไงบ้างครับ
Audio Jungle. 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 Audio Jungle.
Audio Jungle.
ครับสวัสดีครับผมอาจารย์จักรพันธ์นะครับ วันนี้นะครับพา ลูกบ้านแล้วก็ผู้นำหมู่บ้านนะครับ มา ในโครงการส่งเสริมการปลูกผักปลอดสารพิษนะครับ ตามแนวปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงนะครับ วันนี้ ให้กำนันนะครับ ในฐานะเป็นผู้นำของหมู่สี่บ้านทุ่งฝ้ายนะครับเดี๋ยวให้กำนันแนะนำตัวก่อนนะครับว่าชื่ออะไรมาจากที่ไหนนะครับ
ครับ <coughs> กับผม นายแดงบุญเทพ กำนันตำบลบางขุนทองแล้วก็
กำนันหมู่บ้าน
สถานที่ทำการก็หมู่ที่สี่บ้านทุ่งฝ้าย
อ่า หมู่สี่บ้านทุ่งฝ้าย
ตำบลบางขุนทองครับ
อ่า
แล้วก็จากการที่นำลูกบ้าน มาดูงานที่บ้านตะปังในวันนี้
อ่าบ้านตะปัง
ครับ เท่าที่ผ่านมา
อ่า
เมื่อปีที่แล้ว
ครับปีที่แล้วก็เราทางวิทยาลัยชุมชนนราธิวาสมีการส่งเสริมการทำปุ๋ยอินทรีย์คุณภาพสูงนะครับ
ครับ
แล้วก็หัวเชื้อชีวภาพนะครับ ในตรงนี้นะครับ ปีที่แล้วเนี่ยเราทำแล้วก็เราได้ใช้แต่เรายังขาด ข้อมูลความรู้เกี่ยวกับการใช้นะครับ
ความรู้ ครับ
มาในครั้งนี้ เรา คาดว่าจะได้ประโยชน์อะไรจากตรงนี้ครับ
คิดว่าที่นำลูกบ้านมา มาหาความรู้เพิ่มเติม
มาหาความรู้เพิ่มเติมมาฟังมาฟังบรรยายพิเศษในวันนี้
คือคือ ครับครับครับมาฟัง บรรยายพิเศษที่บ้านพี่สุวิทย์เพชรเกลี้ยง
อ่า
เพราะว่าตรงนี้ที่ตรงนี้ก็คือเป็นศูนย์ถ่ายทอดเทคโนโลยี
อ่า
ประจำหมู่บ้านบ้านตะปังอยู่แล้ว
ครับ
ทีนี้เขาก็ มีความรู้พอสมควรนะครับพี่สุวิทย์เมื่อปีที่แล้วครับเป็นปราชญ์ชาวบ้านแล้วก็เมื่อปีที่แล้วเขาก็ได้ไปแนะนำเรื่องการใช้ปุ๋ยเกษตรอินทรีย์
ครับเป็นปราชญ์ชาวบ้าน อ่า ครับใช่ปุ๋ย อ่า
เกี่ยวกับเศรษฐกิจพอเพียงปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงนะครับ
ครับ
เอ่อคือ ที่หมู่สี่สมาชิกช่วงนั้นก็ประมาณสามสิบกว่าคนนะครับ
ครับ
แล้วก็ เขาไปแนะนำเรื่องใช้ปุ๋ย
การใช้ปุ๋ยไป
ครับ
สอนวิธีการทำการผลิตปุ๋ย
ครับ ครับ
อ่านะครับ
แล้วก็ทำพิธีเรื่องใช้ น้ำยาฆ่าแมลงเกี่ยวกับ
น้ำยา
พวก
หัวเชื้อ
พืชผักหัวเชื้อในในหมู่บ้านครับ
อ่าหัวเชื้อหมักชีวภาพ
ครับครับ
อ่าครับ
แล้วก็คือได้ผลเป็นอย่างดีนะครับ
ครับ
คือลูกบ้านผมช่วงที่ว่าเขาไปให้ความรู้แล้วก็ไปทำปุ๋ยนั้นก็ไปปลูกผักปลูกอะไรก็ได้ผลดีนะครับปลูกผักกาดมั่ง
ครับ
มะละกอมั่งหลายๆอย่าง
อ่าครับ
ได้ผลแต่ว่ามันมันไม่ได้ที่ควรนะครับก็ต้องมาเพิ่มอยู่เรื่อยๆ
มาเพิ่มความรู้คราวนี้เรามาเพิ่มความรู้ในตรงนี้นี้เราเพิ่มความรู้เรื่องอะไรครับที่เราได้รับ
เพิ่มความรู้ครับ ตอนนี้ก็เรื่อง ทำปุ๋ยปุ๋ยหมักชีวภาพแล้วก็เกี่ยวกับปุ๋ยน้ำยาฆ่าแมลงเกี่ยวกับ
ครับ
พวก ใบตะไคร้
อ่าสอนเทคนิคสอนเทคนิค
เทคนิคการทำ
อ่า
น้ำยาฆ่าแมลงครับ
ครับ
ครับ
แล้วในด้านการอ่า ปุ๋ยอินทรีย์คุณภาพสูงนี้เรามาเรียนรู้เรื่องอะไรครับ
ปุ๋ย คุณภาพสูงก็มาเรียนรู้เกี่ยวกับ
การ
สูตรสูตร
สูตรการใช้
ที่การใช้การผสม
ส่วนอัตราส่วน
อ่าครับครับอัตราส่วนที่เราจะใช้ในการผสม สูตรของปุ๋ยอินทรีย์น้ำครับ
อ่าในการนำไปปลูกผัก
ครับ
นะครับนำไปประกอบอาชีพเพราะว่าที่หมู่บ้านเราเป็นการประกอบอาชีพปลูกผัก
ครับ ปลูกผักครับปลูกผักทำนาอะไรพวกนี้
นะครับปลูกผักเป็น อ่า
ครับ
นะครับ อ่าแล้วกำนันคาดว่าเรามารับความรู้ในวันนี้เนี่ย จะเอาความรู้นี้ไปใช้ประโยชน์อะไรกับหมู่บ้านเราได้บ้าง
ครับคิดว่า วันนี้ พาชาวบ้านมาหาความรู้แล้วก็จะนำไปปฏิบัติที่หมู่บ้านเพราะที่หมู่บ้านนั้นมีโรงปุ๋ยอยู่แล้วแล้วก็ วัตถุดิบที่บ้านบางส่วนก็มีบางส่วนที่ไม่มีก็เราจะมาติดต่อที่พี่สุวิทย์ที่ ศูนย์ถ่ายทอดเทคโนโลยีครับ
ครับแล้วโอกาสในการทำแปลงสาธิตเนี่ยเป็นไงบ้างแปลงสาธิตอ่าพืชเกษตรอ่าปลอดสารพิษตามแนวปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงเป็นไงบ้างครับ
ตอนนี้คือมันช่วงช่วงเป็น หลังจากฤดูฝนก็ยังยังไม่ได้ปลูกคิดว่าหลังจากนี้
ครับหลังจากนี้ก็มีโอกาส
ครับ มีโอกาสที่จะปลูกแล้วก็พอดีกับมัน สอดคล้องกับนายอำเภอที่ว่าเปิดตลาดน้ำด้วยแล้วก็เขาก็
ครับ อ๋อครับ
จะใช้ ปุ๋ยที่ว่า ปลอดสารพิษไม่ไม่ใช้สารเคมีในการปลูกพืชผักครับ
อ่า อ่าครับใช่ ครับแล้วก็เอาไปขายที่ตลาดน้ำนะครับอ๋อ
ครับผมที่ตลาดน้ำตากใบครับ
อ๋อโอเคนะครับก็สอดคล้องกับหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง
ครับ ใช่ครับ
นะครับ
ครับ
โอเคครับอ่าในวันนี้นะครับกำนันก็ได้มารับความรู้ฟังการบรรยายพิเศษนะครับ
ครับ
ที่บ้านตะปังนะครับศูนย์ถ่ายทอดเทคโนโลยีการพัฒนาที่ดินที่นี่นะครับขอขอบคุณกำนันมากครับ
ครับ ครับผมครับ
ครับวันนี้นะครับอ่าก็เมื่อกี้สัมภาษณ์กำนันนะครับซึ่งเป็นผู้นำอ่าบ้านทุ่งฝ้ายไปแล้วนะครับคราวนี้เรามาสัมภาษณ์มาคุยกับตัวแทนหมู่ที่สามนะครับหมู่ที่สามโคกบ้านโคกโงนะครับอ่าเรามาดูนะครับว่าชื่ออะไรแล้วก็อ่าตำแหน่งอะไรทำอะไรที่โคกงูครับชื่ออะไรครับ
บ้านโคกงูค่ะ ค่ะ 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 พี่ชื่อประนอมพรหมเจียมเป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านและก็เป็นประธานแม่บ้านของโคกงูค่ะ
อ๋อเป็นประธานแม่บ้านด้วยนะครับ
ค่ะแล้วก็ประธานกลุ่มสตรีของตำบลบางขุนทองด้วยค่ะ
ประธานกลุ่มสตรี
ตำบลบางขุนทอง
ตำบลบางขุนทองด้วยอ๋อโอเคนะครับ
ค่ะ พี่นะอาชีพพี่นั้นทำนาแล้วก็ปลูกผัก
ครับ ทำนาด้วยปลูกผักด้วย
ค่ะแล้วก็มี
อ่า
มีโรงเห็ดโรงเพาะเห็ดของกลุ่มแม่บ้านด้วยที่เรา
อ๋อมีโรงผลิตด้วย
ค่ะ ของกลุ่มแม่บ้านที่อนามัยโคกงูนะคะ ที่ตรงกันข้ามนะคะ แล้วก็ทำปุ๋ยหมักที่นั่น
อ๋อ ครับอ๋อน่าสนใจมากเลยครับถ้าอย่างนั้นเอ่อแล้วเรามาทำโครงการในวันนี้นะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เป็นโครงการส่งเสริมการปลูกผักปลอดสารพิษตามแนวปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ของวิทยาลัยชุมชนที่มาสนับสนุนในวันนี้นี้
ค่ะ
เราได้ประโยชน์อะไรจากวันนี้บ้างครับ
คือพอดีกลุ่มแม่บ้านนั้น พอหลังจากทำนาน่ะจะปลูกผักแล้วก็ปลูกแตงโม
ครับ ครับ
แล้วก็มีกลุ่มสมาชิกแม่บ้านนั้นเขาต้องการรับความรู้มากเลย ตอนพี่ที่พี่ทำน่ะนะที่ทำที่กลุ่มนั้น จะแบ่งกันไปปลูกผักปลูกอะไรก็มีน้องน้องผู้หญิงคนหนึ่งแกบอกแกอยากรู้ว่าปลูกพริกแล้วมันมันหงิกอะ
อยากรู้ว่า อ๋อปลูกพริกแล้วใบหยิกอ่า
ใบหยิกนั้น ค่ะ ก็พอดีพี่พี่สุวิทย์แกมีความรู้เรื่องนี้
ครับ
พี่ก็เลยพาแกมาพาทุกคนนั่นแหละค่ะมามารับความรู้
ครับ ครับ
แล้วก็จะได้รู้วิธีการผสม ผสมปุ๋ยนั่นกับน้ำนะคะ
ครับ
เพราะว่าการใช้น่ะนะพี่ยังไม่มีความรู้เรื่องการใช้
อืม
แต่ปุ๋ยนั้นมันมีอยู่แล้ว
อ๋อ ปุ๋ยนั้นเราทำเป็นแล้วเราทำได้แล้วแต่ขาดวิธีการใช้ที่ถูกต้องใช่ไหมครับ
ทำอยู่แล้วค่ะ ค่ะ ค่ะ ถูกต้องถูกต้อง
วันนี้เราก็เลยมารับความรู้เกี่ยวกับการใช้
การใช้ค่ะ การผสมแบบ
อ๋อ
แบบที่ที่รู้ตะกี้นั่นแหละค่ะ คือผสมน้ำกับปุ๋ยนั้นเท่าไหร่อะไรอย่างนี้
อืม
ก็เลยพาสมาชิกมาด้วยก็จะได้รับความรู้ แล้วจะไปต่อยอดที่กลุ่มอีก ค่ะ
อืม ก็จะจะไปต่อยอดที่กลุ่มอีก เราก็เป็นตัวแทนของหมู่สามก๊กงูนะครับ
ค่ะ ค่ะค่ะ
ถึงนี้ประโยชน์ที่เราได้รับเนี่ย
ค่ะ
สำหรับตัวเราในการไปขยายผล
ค่ะ ค่ะ
ตรงนี้ในฐานะที่เราเนี่ยเป็นตัวแทนแล้วก็เป็นประธานด้วยเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
เราจะเอาไปขยายผลยังไงบ้างครับ
คือจะได้ไปลดต้นทุนนะคะ การผลิตนั้น
อ๋อ ลดต้นทุนการผลิตนะครับ
คือ ค่ะเพราะว่าซื้อปุ๋ยเคมีมันจะแพง
ครับ
แล้วก็ดินจะเสียด้วย
แพงแล้วก็ดินเสีย
ค่ะ
นะครับอ๋อ
ก็เลยจะให้หันมาใช้ปุ๋ย ปุ๋ยคือต้องต้องค่อยๆอะนะ
ครับ
ค่อยๆใช้คือให้ใช้ชีวภาพไปด้วย
ปุ๋ยชีวภาพชีวภาพไปด้วยใช้ปุ๋ย
ค่ะในในด้านการปลูกผักค่ะ
อินทรีย์
ปลูกผัก แล้วก็
ทำนาข้าวด้วยไหม
ทำนาข้าวด้วย
ปลูกผักทำนาข้าวปลูกยางด้วยไหม
ค่ะ
ยางด้วยปาล์มด้วยเกษตรทุกอย่างเอาหมดเลย
ด้วย ค่ะ ค่ะ <laughs> คือคือว่า
<laughs>
พี่นั้นจะทำทุกอย่าง
เลี้ยงเลี้ยงเลี้ยงสัตว์ด้วยไหม
สัตว์ไม่ค่ะ
สัตว์ไม่นะครับอ๋อ
ค่ะเพราะไม่ทันแล้ว
ไม่ทันแล้วอ๋อโอเคนะครับ
<laughs> ค่ะคือคืออาชีพนะคะ
ครับ
คือ พี่นั้นอยู่สองคนพ่อบ้านเออพี่เล่าไปก่อนนะ
ครับ
ก็พ่อบ้านเขาก็ทำงานเป็นลูกจ้าง
อ๋อก็คือเป็นงานประจำ
ค่ะ ค่ะ
อืม
ก็เลยต้องทำได้แค่นั้นก็
ส่วนเราเป็นแม่บ้านเราก็ปลูกผักปลูกพืชนะครับ
ค่ะ ค่ะปลูกค่ะ
ทำสวนทำไร่นะครับ
ทำนา
อืมทำนา
ค่ะ
ถึงนี้นาแบบเดิมเนี่ยเราใช้ปุ๋ย
ปุ๋ยเคมี
ปุ๋ยเคมีนะครับ
ค่ะ
ทางวิทยาลัยชุมชนเนี่ยได้เข้ามาส่งเสริม
ค่ะ
การใช้ปุ๋ยอินทรีย์คุณภาพสูง
ใช้ปุ๋ย ค่ะ
แล้วก็การใช้หัวเชื้อ
ค่ะ
จุลินทรีย์ตรงนี้นะครับ
ค่ะ
ก็ เป็นเราเราคาดหวังกับตรงนี้ยังไงบ้าง
คือ ก็ก็พี่คาดหวังว่าถ้าถ้าทำไปแล้วนะ ถ้าลดต้นทุนแล้วก็ผลผลผลิตจะเพิ่มขึ้น
ครับ
ก็จะสนับสนุนค่ะสนับสนุนคือต่อยอดไปเรื่อยๆค่ะ
อืม แสดงว่าต้นทุนนี่ตัวเดียวเลย
เพราะว่า
ต้นทุนสูงนี่เราก็ไม่รู้จะขายใครไม่รู้จะทำยังไงใช่ไหมครับ
ค่ะ ค่ะเพราะว่า เขาก็บอกแล้วว่าวิธีการทำน่ะนะคือให้ลดต้นทุนแต่มีคุณภาพ
อ่าใช่ครับปลอดสารเคมี
ค่ะ ค่ะ ค่ะปลอดสารเคมี
อืมครับอ่านี่ก็เป็นการแสดงความคิดเห็นนะครับ ของตัวแทนหมู่สามโคกงูนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
การให้ความรู้ในวันนี้นะครับ ก็หวังว่า
ค่ะ
ทางวิทยาลัยชุมชนเนี่ยที่ให้ปราชญ์ชาวบ้านก็คือพี่สุวิทย์มาให้ความรู้ในวันนี้นะครับ
ค่ะ
หวังว่าเราจะได้รับความรู้เพื่อไปขยายผลในหมู่สามเพิ่มมากขึ้น
ค่ะ ค่ะข้าวงูค่ะ
นะครับ ผมก็ขอขอบคุณมากครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ อ่าครับ เดี๋ยวเรามาฟังความคิดเห็นนะครับ แล้วก็ ความรู้จากลูกบ้านหมู่สี่นะครับ บ้านหมู่สี่ทุ่งฝ้าย
ครับผมทุ่งฝ้าย
นะครับบ้าน ทุ่งฝ้ายว่ามีความคิดเห็นอย่างไรบ้างนะครับ ในการมารับความรู้ในวันนี้ในการฟังบรรยายพิเศษนะครับ ครับช่วยแนะนำตัวแล้วก็บอก ตำแหน่งหน้าที่การงานของเรานะครับ ว่าเราทำอะไรบ้างอ่า
ครับผม
ครับชื่อ
ครับ วันนี้ครับผมนายสัมพันธ์เทพพรหม หมู่สี่ตำบลบางขุนทองตำแหน่งก็เป็นรองประธาน ทำทำปุ๋ยเกษตรอินทรีย์
อ่านะครับ
ของ ทุ่งฝ้าย
ของทุ่งฝ้าย
ครับ
อ๋อเป็นรองประธานนะครับเป็นรองประธานกลุ่ม
ครับผม ครับ
เกษตรอินทรีย์ของทุ่งฝ้ายนะครับอ่าเรามา
ครับ
อบรมเรามาฟังบรรยายพิเศษในวันนี้เนี่ยเราได้ประโยชน์อะไรบ้างครับ
คือได้ประโยชน์ ให้จาก ที่พี่สุวิทย์ศูนย์เรียนรู้ปราชญ์ชาวบ้าน
ครับ
จะได้กลับไป แนะนำให้ชาวบ้านในหมู่บ้านทุ่งฝ้าย ได้ใช้ เป็นเกษตร
เกษตรปุ๋ยอินทรีย์คุณภาพสูง
ปุ๋ยอินทรีย์คุณภาพสูง
อ่า นะครับเราจะเอาความรู้ตรงนี้กลับไปใช้
ครับ
นะครับถึงนี้ถามว่าความรู้
ครับ
<coughs> ความรู้ที่เราจะเอากลับไปเนี่ย เราได้รับความรู้ตรงนี้เรื่องอะไรบ้างหนึ่ง การใช้ปุ๋ย
การใช้ปุ๋ย
อ่าการใช้ปุ๋ยนี้เป็นยังไงครับทำให้เรามีความรู้ยังไงเพิ่มมากขึ้นจากเดิม
ครับการใช้ปุ๋ย การ ครับการใช้ปุ๋ยมีความรู้จาก จากเดิมนี้มากเพราะ
จากเดิม
ไอ เป็นของทางเดิมๆนะเขาใช้แต่ปุ๋ยเคมี
ครับ
ผมอยากจะแนะนำให้เขาใช้
ปุ๋ยอินทรีย์
ปุ๋ยอินทรีย์เพื่อปรับปรุง
อ่า เพื่อปรับปรุงดินนะครับไม่ให้ดินเสื่อมสภาพ
ดิน ได้รับ ได้รับครับได้รับผล จากได้ได้
ได้รับผลผลิตคุณมีคุณภาพเพิ่มมากขึ้น
คุณภาพ มีคุณภาพแล้วก็ ลดต้นทุน
อ่าลดต้นทุนนะครับ
ปุ๋ยเคมีนี้ ต้นทุนสูง
อ่าต้นทุนสูงทำให้กำไรที่เราได้เนี่ยน้อยลง
อ่าต้นทุนสูง ครับ ครับผมครับนั่นแหละ
นะครับ แล้ววันนี้นะครับวันนี้ได้เทคนิคอะไร การใส่ปุ๋ย
การใส่ปุ๋ยครับผมการใส่ปุ๋ย
อ่า อัตรา อัตราส่วนในการใช้
อัตราส่วน ครับนั่นแหละ
นะครับ ซึ่งเดิมทีเนี่ยเป็นยังไงครับช่วยเล่าที
เมื่อก่อนนี้ ทางสมาชิก
ครับ
ใช้ปุ๋ยเคมีเยอะผมแนะนำให้นี้ ใช้ปุ๋ยอินทรีย์
ครับ
แต่ว่าเขาทาง สมาชิกยังยัง
ยังไม่มั่นใจไม่มั่นใจ
มีความรู้น้อยยังไม่ยังไม่มั่นใจ
<laughs> อ่า
แล้ว ผมก็เลยมาอบรม
ครับของจาก
ที่บ้านตะบังจากบ้านพี่สุวิทย์
อ๋อครับ
ครับ
นะครับโดยใครเข้ามาอบรมในตรงนี้
ยังยังยังไม่เคยมาแต่ว่าวันนี้มาครับ
ยังยังไม่เคยมา ทางวิทยาลัยชุมชนเนี่ยเข้ามาเป็นรายแรกเลยหรือเปล่า
ครับครับผมวิทยาลัยชุมชนได้
นะครับ
แนะนำนำทีมมาที่บ้านพี่สุวิทย์
อ๋อนะครับก็มาได้รับความรู้เกี่ยวกับวิธีการเทคนิคในการใช้ปุ๋ยนะครับในการใส่ปุ๋ยในนาข้าวเรามีนาข้าวไหมครับ
ครับ ครับ ครับผม มีนาข้าว
มีนาข้าวแล้วเดิมที
ปลูกผัก
นาข้าวเราใช้อะไรครับ เราใช้อะไรเป็นปุ๋ยใช้เคมีใช้ปุ๋ยอินทรีย์หรือว่าใช้อย่างอื่นใช้เคมี
ใช้ ใช้เคมี ใช้เคมีครับผมส่วนส่วนใหญ่ใช้เคมี
นะครับ แล้วเรามารับความรู้ในตรงนี้เนี่ยคาดว่าเรากลับไปเราจะใช้เคมีเหมือนเดิมไหม
อยากจะแนะนำให้สมาชิกในหมู่บ้านใช้ปุ๋ยอินทรีย์
ใช้ปุ๋ยอินทรีย์
ครับ
นะครับที่เราได้รับความรู้ในวันนี้
เพราะว่า ของของหมู่สี่บ้านทุ่งฝ้ายเขามี มีโรงปุ๋ยมี มีโรงทำปุ๋ยมีแกลบมี
เราก็ได้รับเทคนิควิธีการนะครับในการใช้ปุ๋ยอินทรีย์ไปแล้วเราจะไปขยายผลยังไงกับพืชผลทางการเกษตรที่เราปลูกครับ
วัตถุดิบ
เอาไปใช้ยังไง เราจะเอาความรู้ตรงนี้เนี่ยไปขยายผล
ไปขยายผลกับสมาชิกในหมู่บ้าน
กับสมาชิกด้วยกับเราด้วยไหม
กับตัวเองด้วย
ตัวเองเนี่ยเดิมทีใช้ปุ๋ยเคมี
ก็เหมือนกันใช้ใช้
กี่เปอร์เซ็นต์กี่เปอร์เซ็นต์
ใช้เคมี
ประมาณสักเจ็ดสิบแปดสิบเปอร์เซ็นต์ได้ไหม
เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
แล้วตอนนี้คาดว่าในอนาคตเราจะใช้ปุ๋ยเคมีเยอะขึ้นหรือน้อยลง
จะใช้ปุ๋ยเคมีนี่ต้องให้น้อยลงเพราะว่าทางวิทยาลัยทางวิทยาลัยชุมชนได้ไปสอนวิธีการทำปุ๋ยอินทรีย์
น้อยลง ปุ๋ยอินทรีย์คุณภาพสูงนะครับ
ครับ คุณภาพสูง
อ่านะครับอันนี้ก็เป็นประโยชน์ที่เราจะได้รับแล้วก็เราจะไปใช้ในการขยายผลนะครับอันนี้ก็เป็นความคิดเห็นหนึ่งของลูกบ้านนะครับลูกลูกบ้านบ้านทุ่งฝ้าย
ครับ ครับ ครับผมบ้านทุ่งฝ้าย
นะครับอ่าบ้านทุ่งฝ้ายในการมารับความรู้ตรงนี้นะครับจากปราชญ์ชาวบ้านและจะเอาความรู้ตรงนี้ไปใช้ขยายผลต่อไปในหมู่บ้านนะครับผมก็ขอขอบคุณมากครับ
ครับผมครับครับขอบคุณครับครับ
ครับ อ่า อ่าครับผมอาจารย์จักรพันธ์นะครับจากโรงเรียนชุมชนวันนี้นะครับมาจังหวัดเคลื่อนที่นะครับที่จบนะครับวันนี้มาดูความคิดเห็นนะครับการเข้าสู่ประชาคมอาเซียนปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ก็คือปีนี้นะครับว่า เพื่อนของเราจะมีความคิดเห็นอย่างไรนะครับเดี๋ยวให้แนะนำตัวนะครับแล้วก็แนะนำว่าเรามาจากไหนสักหน่อยนะครับชื่อ อ่าชื่ออะไรครับชื่อจริงครับ
สวัสดีค่ะดิฉันนางสาวหวันฟาดีละหะยิมะปิยะนะคะ
อ่าครับ
มาจากสำนักงานขนส่งจังหวัดนราธิวาสนะคะ อยู่ฝ่ายวิชาการนราธิวาสนะคะ
อ๋อ ครับมาจากขนส่งจังหวัดนราธิวาสแน่นอนต้องมีความรู้เต็มเปี่ยมนะครับแต่เราจะถามแบบธรรมดานะครับที่คนทั่วไปสามารถที่จะมีความรู้เอาไปใช้ตรงนี้ได้นะครับในการเข้าสู่ประชาคมอาเซียนปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ซึ่งปีนี้นะครับเรามีการเตรียมพร้อมแล้วก็มีการเตรียมตัวยังไงนะครับในการเข้าสู่ประชาคมอาเซียนอย่างเช่นเราอาจจะให้ โอกาสในการทำขนส่งนะครับเข้าสู่ประเทศเพื่อนบ้านของเราก็คือประเทศมาเลเซียลองยกตัวอย่างให้ฟังสักหน่อยครับ
อ่าสำหรับจะเป็นใบอนุญาตใบขับขี่นะคะมันสำหรับ
ครับ
อ่าเพราะจากเดิมมันเป็นบัตรพลาสติกถูกไหมคะ
ครับใช่ครับ
แล้วก็เปลี่ยนจากพลาสติกไปเปลี่ยนเป็นแบบ
อ่า
smart card smart card สำหรับไปได้ขับรถไทยไปขับในต่างประเทศได้
อ๋อ ในต่างประเทศนี่คือ
ได้นี่คืออาเซียน
ประเทศในอาเซียน
ได้ใช่ค่ะ
แล้วถ้าเราจะไปออสเตรเลียไปได้ไหม
อันนี้มันมีบัตรของเขาฝั่งไทยนี่เฉพาะอาเซียนไว้ก่อน
อ๋อนะครับ ครับแสดงว่าเป็นเพียงแค่สิบประเทศในอาเซียนอ่ามาเลเซีย มาเลเซียสิงคโปร์ใช่ไหมครับอ่าลาวเวียดนามเพราะว่าพวกนี้มันเป็นประเทศในอาเซียน
ค่ะ มันมันบัตรสมาร์ทการ์ดมันเป็นชิปมันเป็นข้อมูลอยู่แล้วมันสามารถเปลี่ยนเป็นอาจจะประเทศอื่นก็ได้อาจจะนี่ไม่แน่ใจอยู่ที่ข้อตกลงของ
ครับ อ๋อครับ
ของกรมกับประเทศ
ของกรมขนส่งใช่ไหมครับอ่าแล้วอย่างเช่นผมเนี่ย อ่าอย่างเช่นผมผมมีบัตรรุ่นเก่านะครับผมเป็นคนรุ่นเก่านิดนึงนะครับอ่าผมมีบัตรรุ่นเก่าแล้วทำยังไงครับ
บัตรเก่าหมายถึงบัตรพลาสติกถูกไหมคะเป็นบัตรเป็นถ่ายรูป
อ่าครับใช่ครับ ครับ
แล้วก็ไปยื่นเอกสารโดยมีหลักฐานว่าบัตรเดิมแล้วก็สำเนาบัตรประชาชน
ครับ ครับ
ไปเปลี่ยนที่สำนักงานขนส่งจังหวัดทั่วประเทศเปลี่ยนได้ทุกที่
ทุกที่ทั่วประเทศแล้วผมจะได้ตลอดชีวิตไหม
ทั่วประเทศ จากเดิมยังไงก็เป็นอย่างเดิมอะค่ะ
จริงหรือเปล่าจริงหรือเปล่าอันนี้พนักงานยืนยันนะครับ
ยืนยันค่ะยืนยันค่ะ
แล้วได้ถึงเมื่อไหร่
ได้ทันทีค่ะหลังจากเรายื่นเสร็จปุ๊บแล้วก็เราเปลี่ยนจากบัตรสมาร์ทการ์ด
ครับ
ถ่ายรูปทันทีก็ได้เลย
อ๋อ ได้เลยแล้วต้องมีค่าใช้จ่ายอะไรไหม
ค่าใช้จ่ายในการทำบัตรพลาสติกค่ะบัตรสมาร์ทการ์ดนะคะ
กี่กี่บาทสามสิบบาท <laughs> อ่านะครับก็นะครับเราสามารถที่จะทำบัตรนะครับทำบัตรเพื่อเข้าสู่อ่าประเทศอาเซียนทั้งสิบประเทศแต่ไปนอกประเทศอาเซียนไม่ได้ใช่ไหมครับอ่าไม่เป็นไรเดี๋ยวต้องไปติดต่อกับที่ขนส่งอีกทีหนึ่งนะครับว่าเรา จะไปประเทศอื่นได้หรือไม่แต่ที่แน่ๆนะครับถ้าใบขับขี่ของเราตลอดชีพยังไงเราไปทำใหม่ก็ตลอดชีพอย่างนั้นและการทำงานนะครับมีความรวดเร็วนะครับเพียงแต่เราต้องเอาเอกสารอะไรไปบ้างนะครับบอกอีกทีหนึ่ง
สำเนาบัตรประชาชนแล้วก็บัตรเดิมที่มีอยู่แล้วอะค่ะ
ครับ อ่าสำเนาบัตรประชาชนแล้วก็บัตรเดิมที่มีอยู่แล้วใช่ไหมครับเอาไปเสียค่าธรรมเนียม
อันนี้
อ่าค่าธรรมเนียมอันนี้เดี๋ยว
ติดต่อที่ขนส่งได้เลย
อ่าติดต่อที่ขนส่งได้เลยนะครับโอเคนะครับผมขอขอบคุณมากนะครับอ่า
เป็นยังไงบ้างคะกับบทสัมภาษณ์นะคะที่เราได้สัมภาษณ์ไม่ว่าจะเป็นทางผู้ใหญ่กำนันนะคะ ที่มาเข้าร่วมโครงการโครงการอบรมในครั้งนี้นะคะที่สำคัญค่ะโครงการนี้นะคะผลจะออกมาเป็นยังไงต้องติดตามกันค่ะเดี๋ยวจะไป เก็บความต่อเนื่องนะคะของการทำโครงการนี้มาฝากท่านผู้ชมทุกๆท่านค่ะแล้วก็อย่าลืมนะคะวิทยาลัยชุมชนนราธิวาสค่ะกำลังจะเปิดรับสมัครนักศึกษาใหม่กันนะคะในวันที่ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์นี้เนาะถ้าใครสนใจนะคะก็สามารถดูรายละเอียดได้ค่ะทาง ดับเบิลยู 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 ดอท เอ็น ซี ซี ดอท เอ ซี ดอท ที เอช ค่ะสำหรับสัปดาห์นี้ต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ